เย้ ของคริสต์มาส
อ๋อเขาจะทำอุ้ยมีบวางเบาๆสิลูกแตกเด้อ
อันนี้
อันนี้คือ
เราทำที่โรงเรียนเนี่ย
เอาที่ทำที่โรงเรียนก็จะมาห้อยเหรอ
ก็
อ่ะสวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะแต่งครีต้นคริสต์มาส
วันนี้ อือหือ <laughs> วันนี้จะแต่งต้นคริสต์มาส อุปกรณ์พร้อมต้นเพราะต้นคริสต์มาสมาแล้ว มาช้าหน่อยเนาะ
แล้วก็แล้วก็นี่ติดจะได้
ไม่ได้เกี่ยวกับรองเท้าเธอ <laughs> อาฐานตั้งเอาฐานเก่าอันนี้ก็กล่องเป็นอุปกรณ์เก่าเนาะ เดี๋ยวเอาผ้าวางดีๆก่อนนะ
เย้
แล้วก็ ฐานตั้งวางตรงนี้นะ
นี่ไง
วางตรงนี้ค่ะวาง
เอาวางแล้ว
เดี๋ยวก็จะเอาอันนี้เดี๋ยวให้ป๊าป๊ายกดีกว่านะ ลูก แมวเอาไว้ไหนละแมวอะ ปีนี้จะต้นเล็กหน่อยเพราะว่า ต้นใหญ่เก็บยาก <laughs> ปีที่แล้วกว่าจะเก็บได้โอ้ ใช่ไหมลูก เสร็จสปิกไง
Ça pique, hein, bah ouais, hein, c'est pas-
วิเศษสปิกกันเห รอ
ça, ça pique, hein.
เสร็จปั๊บปุ๊บเลยมันไม่ใช่สำหรับผู้หญิงนะมี่เนาะ เนาะ
ใช่
มันมันจิ้มเลยมันมันมันมีหนามมันไม่ใช่หนามหรอกมันเป็นตุ้มเป่านะฮะ
Ah, t'es là? Ah, tu parles là-dedans?
ฮะ
เย้
Bon, tu le mets dans, dans le machin, là? Mets-le dans le truc, là, ça va être plus facile.
อุ้ยอัต
Oui,
อัตนะติดตุกตัวดัวคุปเป้ละเอาวาง
j'ai réussi.
เอาแคนนอต <laughs> คือ มันเล็กไปค่ะรูเล็กไปเพื่อประดับ ในกล่องนี้เราจะเก็บไว้ของปีที่แล้วเนาะ เราก็เอามาทำใหม่ปีนี้อู้โห ลูสมอลปะปีไอ้ปะป๊า
Ah oui, c'est comme ça que ça se met.
แต่ว่าอุปะ อีวาตุงเบนั่นนะ นี่ก็เป็นเดี๋ยวตั้งต้นซาปาก่อน อุปกรณ์เราพร้อมใช่ไหมแล้วแมวอยู่ไหนลูก
แมวไฟแมวอ่ะ
เอา แมวไฟ
อ๋อแมว
มีปีนี้มีไฟมีแมว <laughs> เพิ่มขึ้นมา
เย้
ไหน
วิ
อันนี้คุณเอมี่เขาเลือกมาค่ะมีแมวด้วยนะคะโอเค
เย้ไฟแมวชอบ ยู
ต้นซาปากลางแล้ว
เย้
เย้ อู้ใหญ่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 
โอ้ลาลา
โอ้ละละละ
C'est le coronavirus.
Covid dix-neuf.
เออโควิดสิบเก้า
แปลว่าโควิด
เรียบ
สิบเก้า
ก็โควิดสิบเก้า
C'est K, c'est K.
Ça veut dire dix-neuf, papa.
Ben, j'ai compris, hein.
อ่า
<laughs> J'ai compris, il y a K, un, cinq, hein.
เนี่ยต้นประมาณนี้ค่ะปีนี้
Voilà.
เวลา
Et maintenant, on peut commencer à décorer.
เว้ย
Alors d'abord, je vais commencer par ça.
อ๋อเขาบอกเขาจะอันนี้ก่อนเลยติดก่อนเลยที่เขาทำมาจากโรงเรียน
Alors, euh, je vais faire.
อ่ะ
<laughs>
มีความสุขอ่ะหน้าที่ของมี่
Euh,
อ๋อ อันนี้ไว้ไหนดีอะ
เออเราจะไว้ตรงนี้
เกี่ยวตรงนี้ไหม
นี่เย่เย่
เพราะว่ามันหนักไง
Ah, bah oui. Bah, on va mettre là. Yay!
นอกจากเราจะแต่งต้นคริสต์มาสเราก็ดูดูรักบี้ไปด้วย <laughs> ว่ารักบี้ฝรั่งเศสแข่งกับอังกฤษตอนนี้ โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น แล้วก็ลุ้นเชียร์ เอมี่ก็ทำไปคนเดียวใช่ไหมคะ
Yay!
หน้าที่ของมี่เพราะมี่โตแล้วปีนี้เอาให้สวยเลยนะลูกนะ
เย้เย้
ผ่านมาเป็นก้อน นี่เอ้ย เขาแล้วทำไปดูไปนะคะ
นี่นี่
อือฮึ ไหนหนูพูดใหม่ดิ หนูชอบอะไรนะ
เราชอบคริสต์มาส
เพราะ
เพราะมันมีของขวัญแล้วก็เราจำ
เราจะได้ของขวัญ ปีนี้จะเอาอะไร
ตรงนี้
อ๋อตรงนี้ ของขวัญจะอยู่ตรงนี้เหรอปีนี้ขออะไร
โคเอิญรองเท้า
ขอ ขอรองเท้ารองเท้าอะไร
อาดิดาส
ขอขอใคร ขอจากใครรู้ ขอจากแปนแอลเหรอ
เอ้ย
แล้วแล้วแปนแอลจะมาไหมปีนี้
มา
มาเหรอจริงเหรอ
อือฮึ
แปนแอลคือใคร
ฮะ
แปนแอลคือใคร
คือเธอแล้วก็ป๊าป๊า
คือเธอเธอใครเธอคือใคร
แม่
เขารู้แล้วค่ะแปนแอลคือพ่อแม่นั่นเอง
เพราะว่าเพื่อนบอกว่า
เพื่อนบอกว่า
บอกว่าเป็นอะไรน่ะคือแม่แล้วก็ป๊าป๊า
อือหืออ๋อเพื่อนบอกว่า <laughs> ปีนี้ปีนี้เขามีไฟเขาไปซื้อมาเองเลยใช่ไหมคะ อันนี้เขาเลือกเองด้วยใช่ไหมคะ
เราชอบอันนี้มาก
เราชอบอันนี้มากเขาไปเดินวนวนวน แล้วเขาก็บอกเขาอยากได้แบบนี้ อือฮึ ปีนี้ซื้อเอง เลือกเอง ทำเองทุกอย่างเลยสำหรับสาวน้อยคนนี้ <laughs> โตแล้วค่ะก็ทำเองค่ะ
เย้
อยากได้อะไรก็ทำเองแล้วล่ะ
อือฮึ
อือหือโอเคไหม
มันมีนี้ด้วย
อ๋อมีเยอะเลย
แต่ว่า
ไม่ไม่มีปลั๊กใช่ไหม
แม่ ไม่มีปลั๊กนะ
อืมค่ะเสร็จแล้วค่ะ <laughs> ต้นคริสต์มาสไหนนี่
จืดจืด
นี่ต้นคริสต์มาสปีนี้เป็น เป็นฝีมือของคุณมี่คนเดียวเลย
แล้วก็ เพื่อน
อ๋อมีเพื่อนโอเค
อะไรก็วันนี้อยากเป็นเพื่อน
อ่าฮะ เรียบร้อยดีนะคะ ต้น นี่ต้นคริสต์มาสของเอมี่เขา เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยเลย <laughs> รอรอถึงวันคริสต์มาสเนาะ แล้วมันจะมีของขวัญหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> โอเค
กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งติ้งติ้งให้เอมี่นะคะ ขอบคุณค่ะ